มาครับคันแรกรันที่2
ครับขออนุญาตนะครับ บางกีครับติดต่อที่ห้อง control ครับ
รันที่2 ในรุ่นของรถบ้าน 3,000 นะครับ
บางกี้คาร์บอนครับโจ๊กหวานเจี๊ยบ
บนตครับ
ตั้งติดทีเวียนเกมมิ่งครับติดต่อที่ห้อง control เวลานี้ครับ
มาครับกับคันนี้ครับ TP Wiring ครับวัยรุ่นตลาดไทยครับ เป็นรถบ้าน 3,000 รันที่2ครับ มาดูครับรันแรกออกไม่ได้ครับมาดูรันนี้เป็นรันที่2นะครับ ต้องทำเวลาให้ดีที่สุดครับ1708ครับ10.513ครับ219คันนี้จากต้นดีเซล เป็นรถบ้าน 3,000 รันที่2ครับ
บางกีมายังครับบางกี
เอ้า16นี่ครับจากแบงก์กอง3ครับในรุ่นของรถบ้าน 3,000 นี้จาก
รุ่นต่อไปครับ
โอ๊ตรถซิ่งครับ
รุ่นต่อไปรถมารอได้เลยครับ ฝั่งแข่งนี้ครับหมายเลข507ครับโบ๊ทรถซิ่งนนทบุรีครับแล้วก็ ใครขับนะ ผู้จัดการโชคเหรอ ผู้จัดการโชคครับ พวงไปไหนอ่ะ อ๋อพวงไม่มาโชคมาแทน ครับแล้วก็ของเธอไหนของขา แต่6.5ครับดีเหลือเกิน ดีเหลือเกิน โอ้9.864 ครับถือว่าดีครับ
แบบนี้
ยศขายก่อนตอนนี้ ลูกดาม่าจะมีคนที่ยืนอยู่ครับ โจ๊กบางบัว
1622 9666ครับ
ครับ
241
มันก็จะเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆครับ เกมสองครับ ต้องครับ แต่จะเวลาดีหรือเปล่า โอ้ 9.938 ครับ
หลังบัตรนะครับจะมีนะครับเดินนะครับที่บอกนะครับ
ในฝั่งแห่งนี้ครับ ฝั่งแห่งนี้น่าจะเป็น
จบจากเกมแรกและเข้าสู่การ battle ทีละ2รุ่นนะครับ
1562
สั่งลุยโดยเสียแม็กซ์
9756 238
ครับ นี่ก็เป็นตระกูลทอง
คันนี้ครับช่างวัดไม่ใช่ คันนี้วัดพิจิตรขับครับรันนี้
เร็วครับเป็นกีฬาที่เร็วครับเร็ว
วิ่งไว้น่าจะ 9.8 หรือเปล่าจำไม่แน่ใจ
ถ้าพรุ่งนี้เจอกันผมเรียกว่ามันครับ สองตระกูลทองครับครับ
<laughs> 1656 98 9882ครับ235
ต่อไปก็จะเป็นหมายเลขช่างบิว บารมีลุงหนวด BTZ D แม็กครับทีเทการช่าง หมายการช่าง ดีหรือเปล่า
1707เอ้ย1709
โอ้ไม่ได้ครับ1.7ครับ ยังไม่ดีครับ ปวดแม่